มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัว Printer เอช พี นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น HP Color LaserJet Pro สองร้อย นะครับ เอ็ม สองเจ็ดหก เอ็น ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม เอฟ พี นะครับสำหรับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับที่มีความครบครันนะครับในเรื่องของ สั่งพิมพ์นะครับ ในการ Copy นะครับในการถ่ายเอกสารนะครับในการส่งแฟกซ์นะครับ ถือว่าครบครันอยู่ในเครื่องเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ชื่อก็เป็น Color อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับรุ่นนี้ก็คือสามารถปริ้นสีได้นะครับนั่นเอง ความเร็วนะครับสำหรับการปริ้นทั้งสีและขาวดำอยู่ที่ สิบสี่ แผ่น ต่อนาทีนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับมาด้วยความพิเศษนะครับในเรื่องของหน้าจอนะครับที่เป็นทัชสกรีนและก็เป็นสี และก็นะครับ ที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยนั่นก็คือในเรื่องของสามารถที่จะใช้งานผ่าน ระบบไร้สายหรือ Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับ นะ ในการใช้งานของ Wi-Fi นะครับก็ค่อนข้างที่จะทำได้โดยง่ายนะครับก็จะมีปุ่มอยู่ด้านหน้าเครื่องตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ ในหน้าเครื่องเนี่ยนะครับสามารถที่จะกดนะครับ และก็สามารถที่จะกดในเรื่องของเมนู นะฮะเมนูของ การรับของ ระบบ Wi-Fi นะครับได้เลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างง่ายนะครับสามารถที่จะ set up ในการ ติดต่อกับ Access Point เนี่ยนะครับก็ได้ได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ต้องการอะไรก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับในการปริ้นหน้า demo นะครับของสำหรับรุ่นนี้ออกมาให้ท่าน ดูนะครับว่ามีการใช้งานได้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับกดในรูปของฟันเฟือง นะครับ กด Report นะครับ Demo Page นะครับ หน้าจอด้านหน้านี้สามารถปรับได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นหน้า demo ของตัวผลิตภัณฑ์สำหรับตัวนี้เลยนะครับ อย่างอื่นนะครับก็ออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของ body เหมือนกับโครงอลูมิเนียมนะครับ ดูแล้วแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ถาดนะครับสแกนนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ กระชับมือเหมาะดีนะครับ แล้วก็ใส่ช่องใส่นะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใส่ใส่ได้ง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัว HP LaserJet Pro สองร้อย Color M สองเจ็ดหก นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดครับ สวัสดีครับ